ลูกเป็นแต้มใหญ่ครับแบบนี้โอ้ย มายามบ่วงครับรอบเศร้า ดักไว้แต่ว่าแปลกๆว่ะ นี่ แปลกๆนั่นครับหูมันขวยมัน อู้ อุ้ย หลุดแท้ว่าแบบนี้ โอ้ยเสียดายว่ะ โอ้ย ลูกเป็นแต้มใหญ่ครับแบบนี้โอ้ย หมาที่แท้ป่ะนี่วะ โอ้ย หมาขาบไปก่อนครับโอ้ยเสียดายแท้วะ นี่ เห็นแต่ร่องรอยวะ อืม เสียดายแล้วนี่ นี่ มุนมัดครับเนี่ย เราไปกินบ่วะ เอ้ยตัวนี้ก็กัดวะ โอ้ นี่ครับ นี่ โอ้ยหมาขาบไปวะ โอ้ยเสียดายแท้วะ นี่ ห้อยหมา โอ้ย เสียดายครับเสียดายเสียดาย